ผมแค่ข้ามมิติมาสู่โลกที่ทุกคนตื่นรู้พลังพิเศษและได้ตื่นรู้พลังระดับ SSS กฎแห่งต้นกำเนิดการอวกาศไม่เพียงก่อให้เกิดเสียงประหลาดจากฟ้าดินแต่ยังได้รับ1 ใน 10กลยุทธ์แห่งสวงสวรรค์นั่นคือกลยุทธ์เทพการอวกาศหลังจากการฝึกซ้อมปฏิบัติสิ้นสุดลงริมทะเลสาบมีกลุ่มนักเรียนกำลังคุยโม้ทันใดนั้นลมเย็นพัดมาไม่คาดคิดว่าจะเป็นน้ำแข็งชิงอยู่ที่กลับมาฉากที่เคยวุ่นวายจึงเงียบลงไม่น้อยในขณะนั้นอาจารย์สองคนก็ปรากฏตัวตามมาดาบคลั่งพยักหน้าอย่างเงียบๆแล้วกล่าวว่าการฝึกสัปดาห์นี้สิ้นสุดลงแล้วต่อไปฉันจะให้ทุกคน100 คะแนนแล้วพาพวกเธอไปยังสถานที่ตั้งแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวที่แท้จริงสถานที่ตั้งแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวฉากเปลี่ยนไปที่แคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวดาบคลั่งแนะนำแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวให้เราจัตุรัสกลางสามารถใช้ฝึกฝนประจำวันได้ด้านตะวันออกมีแดนมายาเสมือนจริงช่วยเร่งการฝึกด้านเหนือมีหอแสงด้านตะวันตกมีหอภารกิจด้านใต้มีคลังสมบัติที่มีทรัพยากรนับไม่ถ้วนตราบใดที่พวกเธอมีคะแนนเพียงพอทรัพยากรของแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวให้ใช้ได้ตามใจ100คะแนนที่ฉันให้ทุกคนถือเป็นคะแนนเริ่มต้นในตอนนั้นมีชายหนุ่มชื่อมู่หยวนเดินมายินดีต้อนรับทุกคนสู่แคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวฉันจะพาพวกเธอไปที่หอพักก่อนในช่วงเวลานี้มู่หยวนเริ่มสนิทกับทุกคนแล้วหลังจากเข้าใจสถานการณ์ของรุ่นนี้คร่าวฮ่าฮ่าผู้ว่าจ้างคิดว่ารุ่นนี้มีคนที่น่าคบหาได้เพียงไม่กี่คนแต่หลิงเซียวคนนั้นแข็งแกร่งมากแต่เสียดายที่ไม่มีเบื้องหลังอะไรในตอนนั้นฉันอยู่ในหอพักของตัวเองหลังจากตรวจห้องของตัวเองเสร็จฉันเตรียมออกไปสำรวจสถานการณ์ที่นี่เพิ่งเปิดประตูก็เห็นเงาคนยืนอยู่หน้าฉันพอมองดีๆกลับเป็นถัวป๋อซื้อขอโทษนะหลิงเซียววันนี้ฉันมาขอโทษเธอฉันได้ยินแล้วรู้สึกตกใจเล็กน้อยไม่คิดว่าเขาจะมาขอโทษฉันเลยแกล้งทำเป็นคิดสักพักแล้วตบไหล่เขาแล้วพูดว่าฉันไม่ใช่คนใจแคบเรื่องนั้นให้มันผ่านไปถัวป๋อซือได้ยินแล้วโล่งใจต่อมาฉันถามเขาหนึ่งคำถามแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวนี้เป็นยังไงบ้างถัวป๋อซือมาจากตระกูลถัวป๋อตระกูลอันดับหนึ่งของภาคตะวันตกเฉียงเหนือจึงรู้เรื่องแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวดีเขาเลยบอกทุกอย่างที่รู้ให้ฉันที่นี่มีประเพณีอย่างหนึ่งรุ่นพี่ที่นี่ชอบรังแกรุ่นน้องพื้นหลังจากภายนอกไม่มีประโยชน์ที่นี่รุ่นพี่ที่นี่ก็มีคนจากตระกูลถัวป๋อฉันได้ยินแล้วถามด้วยความสงสัยรังแกหมายถึงการแย่งคะแนนจากมือเราหรือใช่ในแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวคะแนนสำคัญมากถ้าไม่มีคะแนนจะก้าวหน้าได้ยากเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วหลิงเซียวฉันกับพี่ชายอยู่ในหอพายุเทวะเธออยากเข้าร่วมไหมฉันส่ายหัวแล้วปฏิเสธฉันไม่ชอบความรู้สึกถูกผูกมัดทัวป๋อซื้อเห็นฉันปฏิเสธก็จากไปหลังจากนั้นฉันฝึกหนักอยู่ในห้องวันที่3ฉันออกไปเดินเล่นเมื่อมาถึงจัตุรัสกลางได้ยินเสียงจากเวทีประลองว่าไอ้ขยะเธอไม่โม้แล้วเหรอเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งเหยียบอีกคนคนที่ถูกเหยียบกระอักเลือดถูกตีจนไม่มีแรงตอบโต้รุ่นพี่ระบายความโกรธจนพอใจแล้วเตะอีกฝ่ายกระเด็นไอ้หนูต่อไปในแคมป์ฝึกอบรมเทียนเจียวต้องก้มหัวทำตัวดีฮ่าฮ่าพูดจบก็เดินไปที่จุดเก็บคะแนนแล้ววางกำไลของเขาเข้าไปกำไลแสดงว่าได้เพิ่ม200คะแนนเขาเห็นคะแนนแล้วยิ้มออกมาในตอนนั้นฉันสังเกตว่าคนที่ถูกตีดูคุ้นหน้าแต่ฉันไม่ได้คิดจะช่วยเขาไม่มีความคิดจะออกหน้าช่วยเพราะลึกๆฉันคิดว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่เกี่ยวกับฉันเมื่อฉันกำลังจะจากไปคนที่ชนะเมื่อกี้เห็นฉันเฮ้เพื่อนดูหน้าเธอไม่คุ้นเลยฉันได้ยินแล้วแกล้งทำกลัวแล้วตอบว่าผมเป็นคนใหม่ครับรุ่นพี่มีอะไรหรือครับโอ้เป็นคนใหม่เหรองั้นให้คะแนนรุ่นพี่สักหน่อยแล้วฉันจะพาเธอไปรู้จักที่นี่รุ่นพี่ขอ90คะแนนไม่เยอะไปหน่อยเหรอไม่เยอะเธอเพิ่งมาเดี๋ยวก็หาคะแนนได้เร็วๆ นี้รุ่นพี่พูดพลางเดินเข้ามาใกล้ฉัน ฉันก็แกล้งถอยหลัง ถ้าผมไม่ให้จะเป็นยังไงครับ รุ่นพี่ เธอหมายความว่าไม่อยากเป็นเพื่อนกับรุ่นพี่เหรอ รุ่นพี่ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น ผมหมายถึงรุ่นพี่ช่วยชี้แนะผมหน่อยได้ไหม รุ่นพี่ได้ยินคำพูดผมแล้วชะงัก แล้วในใจเริ่มสงสัย ไอ้นี่แกล้งโง่เพื่อหลอกกินเสือหรือเปล่า เท่าที่ฉันรู้ รุ่นน้องรุ่นนี้มีคนเก่งแค่2คน คนหนึ่งชื่อหลิงเซียว อีกคนชื่อน้ำแข็งชิงหยู น้องชายเธอชื่ออะไร ผมได้ยินแล้วบอกชื่อที่แต่งขึ้นให้รุ่นพี่ ผมชื่อมู่หลงหยุน รุ่นพี่ได้ยินแล้วพยักหน้า เธออยากให้ฉันชี้แนะก็ได้ เห็นเวทีทางโน้นไหม เราเดิมพันคนละ100คะแนนว่ายังไง งั้นก็ตามรุ่นพี่ ฉันพยักหน้าแล้วตามรุ่นพี่ขึ้นเวที ตอนนี้ฉันรู้สึกสบายใจมาก ติดเบ็ดแล้วในที่สุดก็ติดเบ็ด รุ่นพี่ตอนนี้ก็คิดว่าฉันเป็นเป้าหมายระยะยาว น้องชายถ้าแค่ชี้แนะ เธอออกก่อนเลย แล้วฉันยืนนิ่งมองอีกฝ่ายอย่างสงบ ทัศนคติต่างจากก่อนหน้านี้ราวฟ้ากับเหว รุ่นพี่ก็รู้สึกว่าฉันเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคน น้องชายเธอเป็นอะไร ฉันตอบเรียบๆว่ารุ่นพี่อย่าพูด ขอคำชี้แนะเพิ่มเติมด้วย รุ่นพี่ได้ยินแล้วแค่นเสียง แล้วระเบิดพลังระดับ2ขั้นปลายออกมา จากนั้นกำหมัดแน่นพุ่งเข้าหาฉัน ดูเหมือนอยากตัดสินด้วยหมัดเดียว ฉันเลยหลบเล็กน้อย ยกเท้าซ้ายเตะไปที่เป้าของเขา แต่นี้ฉันไม่ได้ใช้แรงมาก แต่สำหรับคนอย่างรุ่นพี่ มันเจ็บปวดสุด ฮ่าฮ่าฉันแกล้งเดินไปถามว่ารุ่นพี่ คุณไม่เป็นอะไรนะ รุ่นพี่ถูกฉันเตะเป้า กัดฟันมองฉัน เธอทำให้ฉันโกรธสุดๆ แล้วรุ่นพี่ใช้พลังพิเศษสุดยอดคัมภีโรธมือทั้งสองรวบรวมเปลวไฟขนาดใหญ่ สร้างระเบิดไฟต่อเนื่อง ด้วยคำสั่งของรุ่นพี่ ไฟต่อเนื่องระเบิดแสงเจิดจ้า เธอหาเรื่องตายเองอย่าโทษฉัน ใบหน้าซีดของรุ่นพี่เต็มไปด้วยความโกรธตูมด้วยเสียงระเบิด ดึงดูดผู้คนมาดูมากมาย รุ่นพี่คนนั้นไม่ใช่จางเฮิงเหรอ เขาไปต่อสู้กับใครอีกแล้ว ต้องคิดเหรอ แน่นอนว่าต้องรังแกรุ่นน้อง ผู้ชมก็มีรุ่นน้องหลายคน และช่วงนี้รุ่นน้องถูกเหล่ารุ่นพี่รังแกหนัก ตอนนั้นจางเฮิงตกใจในใจ น้องคนนี้คงไม่ถูกฉันเผาจนไม่เหลือซากหรอกนะ รุ่นพี่ผมอยู่นี่ครับ ตอนนี้ฉันยืนอยู่ในอากาศมองจางเฮิง และจางเฮิงมองมาที่ฉันที่ยืนอยู่บนอากาศ รูม่านตาหดลง ในใจผุดความคิดว่าเขาบินได้ หรือไอ้นี่จะเป็นยอดฝีมือระดับ6เป็นไปไม่ได้ระเบิดอีกสัก 2-3 ครั้งฉันไม่เชื่อว่าเธอจะหลบได้ แล้วจางเฮิงรวบรวมเปลวไฟในมืออีกครั้ง ยิงมาที่ฉันอย่างต่อเนื่อง เปลวไฟระเบิดอย่างรุนแรง จางเฮิงเริ่มหายใจถี่ เพราะไฟต่อเนื่องขนาดนี้กินพลังไม่น้อย จางเฮิงมองขึ้นไปในอากาศ คราวนี้คงจัดการได้แล้ว ตอนนี้ฉันมาอยู่ข้างหลังจางเฮิง มือหนึ่งวางบนไหล่เขา รุ่นพี่คุณมองอะไรอยู่ จางเฮิงหันมาเห็นฉันอยู่ข้างหลัง น่าตกใจสุดขีด เขารีบร่ายคาถาไฟขนาดใหญ่ เสียงต่ำของจางเฮิงเต็มไปด้วย ความโกรธทั้งเวทีถูกเปลวไฟของเขาคลุม คราวนี้ดูสิว่าเธอจะหนีไปไหน เห็นได้ชัดว่าจางเฮิงโกรธจัดแล้ว ถึงจะถูกลงโทษ ฉันก็จะทำให้เธอหายไป เมื่อเปลวไฟจางลง ร่างของฉันค่อยๆ ปรากฏและกำลังเดินไปหาจางเฮิงช้า ฮ่าฮ่าจางเฮิงเห็นแล้วอ้าปากค้าง ไม่เป็นไปไม่ได้ รุ่นพี่คำชี้แนะของคุณแค่นี้เหรอ ฉันมองจางเฮิง สายตาเต็มไปด้วยความดูถูก แล้วยกเท้าขวาขึ้นเตะไปที่หน้าอกของจางเฮิง แรงกระแทกมหาศาลทำให้อวัยวะภายในของจางเฮิงพังทลาย ทั้งตัวสลบไปทันที เดิมทีฉันอยากกำจัดจางเฮิง เพราะเมื่อกี้การโจมตีของจางเฮิง ชัดเจนว่ามุ่งเป้ามาที่ชีวิตของฉัน ช่างเถอะให้โอกาสรุ่นพี่ขยะคนนี้สักครั้ง หลังจากเอาคะแนนของจางเฮิงฉันก็จากไป คนเก่าที่อยู่ในเหตุการณ์มองเงาหลังของฉันที่เดินจากไป ถอนหายใจว่ารุ่นน้องสมัยนี้ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ในเวลาเดียวกันภายในห้องฝึกแห่งหนึ่ง มีเงาร่างหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ พลังพิเศษแผ่ออกไปรอบตัว ใช้เพื่อโจมตีและฝึกฝนร่างเงานั้น ทันใดนั้นมีคนมาส่งข่าว หัวหน้า น้องชายคุณจางเฮิงมีเรื่อง ได้ยินคำนี้ร่างเงาค่อยๆลืมตา แล้วระเบิดพลังกดดันที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ผู้ส่งข่าวคุกเข่าลงกับพื้นทันที บอกมาใครเป็นคนทำ หลังจากผู้ส่งข่าวเล่าสถานการณ์ หัวหน้าไม่แสดงความรู้สึกใด ฮ่าฮ่ามู่หลงหยุนปล่อยให้ถังเฉินจัดการ ถึงฉันจะไม่สนใจเรื่องนี้ แต่การตีสุนัขก็ต้องดูเจ้าของ คนนี้คือจางส่วนพี่ชายของจางเฮิง ตอนนี้ฉันกำลังเดินไปทางเหนือ ในความทรงจำทางเหนือคงมีหอคอยแห่งหนึ่ง และไม่นานนัก หอคอยสูงเสียดฟ้าปรากฏต่อหน้าฉัน มันปรากฏต่อหน้าฉันจริง ฮ่าฮ่าหอรุ่งอรุณ ฉันเงยหน้ามองอาคารอันยิ่งใหญ่นี้ รอบๆมีคนยืนอยู่มากมาย บางคนกำหมัดแน่น พูดพึมพำกับตัวเอง ไม่รู้ว่าคราวนี้จะขึ้นถึงชั้น 30 ได้ไหม อีกคนตอบว่าหอนี้ไม่ง่าย ชั้น 30 อย่างน้อยต้องมีพลังระดับ 3 ขั้นต้น สายตาของฉันถูกดึงดูดด้วยป้ายอันดับข้างหอ หลี่ชิงชั้น 40 หวังหลงชั้น 40 จางส่วนชั้น 43 เป่ยอ้าวชั้น 44 อันดับต่ำสุดบนป้ายคือชั้น 40 สายตาของฉันเลื่อนขึ้นไป เห็น 3 อันดับแรกเฟิงปิงชั้น 52 ป้าเทียนชั้น 53 ชีจือชั้น 57 ฉันเดินไปข้างชายคนหนึ่ง ถามอย่างสุภาพรุ่นพี่ ขอถามหน่อยป้ายอันดับนี้คืออะไร ชายรอยสักมองฉันแวบหนึ่ง รุ่นน้องฉันพยักหน้าสวัสดีครับรุ่นพี่ น้องใหม่เพิ่งมา ขอรุ่นพี่ช่วยอธิบายหน่อย เขายิ้ม น้ำเสียงดูถูกเล็กน้อยโอ้มือใหม่เหรอ ฉันไม่สนใจทัศนคติของเขา รอคำตอบของเขาต่อ เอาเถอะวันนี้ฉันอารมณ์ดี เธอโชคดีนะ เขาชี้ไปที่หอรุ่งอรุณแล้วอธิบาย หอนี้มีทั้งหมด 60 ชั้น ทุก 10 ชั้นสอดคล้องกับระดับพลังของเรา ชั้น1ถึง10 ตรงกับระดับ 1 ชั้น 11ถึง20 ตรงกับระดับ 2 และต่อต่อไป ทุกชั้นจะเจอภาพเงาสัตว์ร้ายฆ่ามันได้ก็ผ่าน ครั้งแรกที่ผ่านจะได้รางวัลคะแนน ฉันพยักหน้า แล้วชี้ไปที่ป้ายอันดับ รุ่นพี่ป้ายรุ่งอรุณข้างๆคืออะไร เขาส่ายหัว ป้ายรุ่งอรุณไม่เกี่ยวกับเธอ น้ำเสียงของเขามีทั้งความเคารพและอิจฉา ขึ้นป้ายต้องผ่านอย่างน้อยชั้น 40 หมายถึงพลังต้องถึงระดับ 4 และถ้าขึ้นป้ายได้ จะได้รางวัลคะแนนทุกวัน พูดจบเขาก็เดินจากไป คงรู้สึกว่าพูดกับรุ่นน้องอย่างฉัน มากไปคงไร้ประโยชน์ ฉันมองหอรุ่งอรุณ ในใจตัดสินใจแล้วฉันจะลองดู เธอจะขึ้นไปเหรอ ชายคนนั้นหันมามองด้วยความแปลกใจในฐานะรุ่นพี่ ฉันแนะนำว่าไม่ต้องรีบ รุ่นน้องมีโอกาสขึ้นหอฟรีครั้งหนึ่ง รอให้แข็งแกร่งกว่านี้จะดีกว่า ครั้งต่อไปขึ้นหอต้องใช้ 50 คะแนน ฉันยิ้มขอบคุณรุ่นพี่ที่ชี้แนะ แต่ฉันยังอยากลอง เดินเข้าไปในหอ ฉันพบว่าตัวเองอยู่ในมิติเสมือนจริง นี่คือภาพเงา ฉันก็มองร่างกายตัวเอง พบว่าทุกความสามารถถูกจำลองมาสมบูรณ์ ระบบ ระบบ เธออยู่ไหมฉันลองเรียก ไม่มีคำตอบ ฉันโล่งใจ ระบบคือไพ่ตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน ไม่ถูกจำลองออกมา ถ้าอย่างนั้น เริ่มเลย ชั้นหนึ่งภาพเงาสัตว์ร้ายระดับหนึ่งขั้นต้นปรากฏ ฉันชกออกไปหมัดเดียว สัตว์ร้ายระเบิดทันที ผ่าน ชั้นต่อต่อไป ฉันผ่านด้วยความเร็วสูง ชั้น 10 ผ่าน ผ่านชั้น 10 ครั้งแรกได้รางวัล 100 คะแนน ชั้น 11 ผ่าน ชั้น 12 ผ่าน ฉันแทบจะชกครั้งเดียวผ่าน ภาพเงาสัตว์ร้ายทนไม่ไหว ความเร็วนี้มันเร็วเกินไป ด้านนอกหอมีคนตะโกน ดูสิถึงชั้น 20 แล้ว ถึงชั้น 30 แล้วผู้คนรอบหอมากขึ้น ทุกสายตาจับจ้องที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น ชั้น 35 ชั้น 40 เขาทะลุชั้น 40 แล้ว ฝูงชนเดือดพล่าน เพราะนี่หมายถึงมีคนขึ้นป้ายรุ่งอรุณ รวมเวลาไม่ถึง10 นาที จาก0ถึง40น่ากลัวเกินไป ในฝูงชน ชายหนุ่มหน้าตาเย็นชาคิ้วขมวด เป็นใครกัน คนพวกนั้นไม่มีทางมีพลังแบบนี้ มีคนจำเขาได้เป่ยอ้าว เขาคือเป่ยอ้าว เป่ยอ้าว ผู้แข็งแกร่งอันดับ 44 ของป้ายรุ่งอรุณอยู่ที่นี่ เขาตั้งใจจะท้าทายสถิติตัวเอง แต่ไม่คิดว่าจะเห็นภาพนี้ ชั้น 48 ชั้น 49 ชั้น 50 เขาทะลุชั้น 50 รูม่านตาเป่ยอ้าวหดลง จ้องหอรุ่งอรุณเขม็ง เธอเป็นใครกัน ในหอฉันยืนที่ชั้น 50 เผชิญหน้ากับสิงโตหน้าคนระดับ 5 ขั้นต้น มนุษย์พลังของเธอไม่เลว แต่ก็ถึงแค่นี้ มันคำราม ปล่อยพลังกดดันอันแข็งแกร่ง เจ้าแมวน้อยอย่าทำตัวพยอง ขนาดเล็กเกินไป น่าอายฉันเยาะเย้ย สิงโตหน้าคนโกรธจัดกระตุ้นพลังสายเลือด สร้างภาพเงาของราชสีห์โบราณ โจมตีฉันอย่างดุเดือด เกราะการอวกาศ ฉันยกมือ โล่กั้นมิติป้องกันการโจมตี ใบมีดแห่งความว่างเปล่า ใบมีดไร้รูปทะลวงมิติฆ่าสิงโตหน้าคนทันที ชั้น 50 ผ่านชั้น 50 ครั้งแรกได้รางวัล 1,000 คะแนน ด้านนอกหอทุกคนตะลึง เขาทะลุชั้น 50 จริง ฮ่าฮ่าหมัดของเป่ยอ้าวกำแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่ยอม เป็นไปไม่ได้ เมื่อฉันผ่านชั้น 50 ฝูงชนด้านนอกเดือดพล่าน โหผ่านชั้น 50 แล้ว ฝูงชนตื่นเต้นแทบกระโดด โอ้โห พวกเขาไม่เคยเห็นใครผ่านชั้น 50 นี่คือปาฏิหาริย์ชายที่เคยอธิบายให้ฉัน เงยหน้ามองป้ายรุ่งอรุณ ตัวเลขบนหอ หรือว่าจะเป็นเขาไม่น่าเชื่อ ฉันได้เจอเทียนเจียวแบบนี้ ถ้าได้คุยกับเขาสัก2-3คำ ชาตินี้ก็คุ้มแล้ว สีหน้าเป่ยอ้าวตึงเครียด แต่ดวงตามีแววโล่งใจ เขารู้ว่าไม่ว่าใครอยู่ในหอ ตอนนี้เขาไม่มีทางสู้ได้ ไม่นึกว่าจะมีคนแบบนี้ ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเรา เขาพูดพึมพำ ในใจคิดว่า อีกฝ่ายน่าจะเป็นเทียนเจียวรุ่นเดียวกับเขา ที่ปกติซ่อนพลังไว้ ใกล้สอบแล้ว เพราะงั้น เธอถึงเลือกแสดงพลังตอนนี้ ตัวเลขด้านนอกหอกระโดดอีกครั้ง ถึงชั้น 52 นั่นหมายถึงชั้น 51 ก็ผ่าน เปลือกตาเป่ยอ้าวกระตุกชั้น 50 ขึ้นไป สัตว์ร้ายแต่ละชั้นแข็งแกร่งจนน่ากลัว ในหอฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน พลังของฉันแค่ระดับ 3 ขั้นต้น อาศัยพลังพิเศษที่แข็งแกร่ง ถึงมาถึงจุดนี้ได้ งูยักษ์ย้ายชิงเทียนชั้น 52 พลังใกล้ระดับ 5 ขั้นต้นสูงสุด เกล็ดของมันแข็งแกร่งมาก การโจมตีของฉันเจาะเกราะมันไม่ได้ ใบมีดแห่งความว่างเปล่า ฉันลองปล่อยการโจมตี แต่แค่ทำลายเกล็ดได้1ชิ้น ดูเหมือนครั้งนี้ต้องหยุดแค่นี้ ฉันถอนหายใจ ตระหนักว่าวิธีโจมตีของฉันยังจำเจ การใช้พลังพิเศษยังไม่คล่องแคล่ว งูยักษ์ย้ายชิงเทียนอ้าปากกว้างพ่นพิษสีเขียวที่น่าสะพอนกลัว กลืนกินฉันในทันที